สาวน้อยคนหนึ่งกำลังเดินไปตามทะเลสาบ ทันใดนั้นเธอก็เห็นปูใกล้จะถูกหินกดทับเธอจึงช่วยมันให้รอด แล้วหยิบขึ้นมาดูอย่างไม่น่าเชื่อว่ามันรู้วิธีหันไปขอบคุณเธอ สาวน้อย เธอได้เจอปูน่ารักมาก เลยนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงและรับเป็นเจ้าของด้วย เธอพาปูกลับบ้านและบอกข่าวดีกับพ่อของเธอ แต่พ่อเธอรู้แค่ว่ามีการทดลองและไม่ได้สนใจลูกสาวของเขา เมื่อพ่อจากไป เธอก็ขึ้นไปเอาของทดลองบนต้นไม้ พ่อได้กลับมาเร็วเหลือเกิน สาวน้อยเอาของพวกนี้ไปให้ปูกินทีละชิ้นมันกินไม่หยุด เธอเห็นแล้วมีความสุขมากแล้วก็มาแสดงความขอบคุณ และแล้ว2 เดือนผ่านไป พ่อก็ค้นพบรายการวิจัยที่หายไปเช่นกัน ช่วงที่แม่กำลังซักผ้า บังเอิญเจอปูตัวใหญ่ตัวนี้ เลยทำให้แม่ตกใจ เสียงร้องของแม่ทำให้พ่อเผลอเคาะขวดยาทดลอง อย่างไม่ระมัดระวัง ไม่ทันได้สังเกตเห็น พ่อเพิ่งเห็นว่านี่ไม่ใช่แค่ปูหรอกเหรอ แม่ร้องกรีดลั่น เคยเห็นปูตัวไหนใหญ่ขนาดนี้หรือยัง ปูเห็นอย่างนั้นก็รีบวิ่งกลับเข้าไปข้างนอกกินขนมทดลองอย่างมีความสุข ทันใดนั้น ยาทดลองทางเคมีก็สร้างความหายนะ สาวน้อยกับปูก็กลัว พ่อแม่ของเธออยู่ในบ้านเธออยู่นอกบ้าน เหลือแต่เธอกับปูเท่านั้นที่ต้องพึ่งพาอาศัยกัน ภายในพริบตา10 ปีผ่านไป เธออาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กในป่า แต่ตอนนี้ปูได้ตัวโตจนเท่ารถแล้ว เธอไม่สามารถหาอาหารให้อีกแล้ว ต้องพึ่งพาตัวเองเท่านั้น ใครจะรู้ว่าปูวิ่งไปที่ฟาร์มใกล้ๆทำลายบ้านทั้งหลังแล้วเอาวัวไป วันรุ่งขึ้นเจ้าของฟาร์มมาพบว่าวัวหายแล้วมีคราบเลือดอยู่ข้างนอก เขารีบไปแจ้งความกับตำรวจอย่างรวดเร็ว พวกเขาถึงกับตกใจเมื่อมาถึง เขายังค้นพบรอยเท้าและฟันที่ใหญ่มาก ตำรวจต้องเชิญนักวิทยาศาสตร์ชีวภาพมาช่วย ปีเตอร์ พอเห็นที่เกิดเหตุ ยืนยันว่านี่คือรอยปูเดินตามรอยเท้าเข้าไปในป่า เมื่อถึงที่นี่เขาตกใจเมื่อเจอไข่ปูตัวใหญ่มาก มีปูตัวใหญ่เหมือนรถด้วย เขากล้ากล้ากลัวกลัวที่จะเข้าใกล้และดูว่าปูตัวใหญ่ขนาดนี้จะต้องมีเนื้อมากแค่ไหน เขาลังเลที่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เมื่อจู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งให้เขายกมือขึ้นที่ใบหน้า และในที่เกิดเหตุก็บอกว่านี่คืออาณาเขตของเธอ รีบจากไปอย่างรวดเร็ว ชายคนนี้เห็นว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีจึงรีบวิ่งหนี เร็วมาก เป็นเวลาช่วงเย็นเมื่อสาวสวยคนหนึ่งกำลังเดินอยู่บนถนน เมื่อชายหัวล้านหยุดรถ แกล้งทำเป็นรอเธอ หญิงสาวคิดว่าตนเป็นคนดีจึงยอมขึ้นรถ จู่ๆเขาก็หยุดรถข้างถนน และเริ่มขยับมือขยับเท้าลวนลาม หญิงสาวตบหน้าเขาอย่างรวดเร็ว แล้วรีบลงจากรถวิ่งหนีไปอย่างไม่สนใจเขาจึงวิ่งไล่ตามไป จู่ๆก็โดนอะไรบางอย่างล้มทับ หันหลังกลับกลายเป็นปูตัวเล็ก ชายหัวล้านอยากจะวิ่งหนีแต่กลับไม่กลัวเลย ตรงกันข้ามปูกลับขึ้นไปโจมตี เธอกลัวจนตาอ้าปากค้าง เห็นชายหัวล้านถูกกินเนื้อจึงรีบวิ่งออกไปที่ถนนนอนเนน ตอนนี้มีผู้ชายคนหนึ่งมาช่วยเธอพาขึ้นรถแล้ว เธอเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขาคิดว่าเธอล้อเล่น ระหว่างทางที่รถวิ่งผ่านปูอยู่นั้น จู่ๆปูยักษ์ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเขา เขาเหวยิบคันเร่ง ถอยรถกลับไปด้านหลังแล้วจึงทำให้เหวยิบมัน แต่ปูตัวใหญ่เห็นตัวเล็กถูกรถเหวยิบมันร้องไห้ออกมาอย่างเจ็บปวด หลังจากประสบอุบัติเหตุพวกเขาก็มาถึง hotel แห่งหนึ่ง เขาได้เล่าเรื่องปูให้ทุกคนฟัง ปีเตอร์ก็อยู่ที่นี่ด้วย จู่ๆก็นึกขึ้นได้ว่าปูตัวสุดท้ายคือปูตัวนี้ พวกเขาเข้าป่าได้ไม่นานก็เห็นปูตัวใหญ่วางไข่ และมันไม่รู้ตัวว่ามีคนอยู่ใกล้ๆจึงวางไข่ทิ้งไว้หลังคลอด ตอนนี้พวกเขาก็ได้กลับมาเจอกันอีกแล้ว รุ่งเช้าหญิงคนนี้ก็หยิบปืนยิงไข่ปูให้หมด เสียงร้องดังไม่หยุดทำให้ปูได้นึกถึงเมื่อมันได้เห็นลูกของมันหายไปหมดมันก็โกรธมาก ตัดมือเธอออกหนึ่งข้างจนในที่สุดเธอก็กลัวและรีบวิ่งหนีกลับบ้าน แต่ปูใช้กรงเล็บทำลายบ้านแล้วรีบลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ตอนนี้เธอก็ได้เสียชีวิตแล้ว จากนั้นตำรวจมาสอบสวนตามเบาะแสที่เข้าไปในป่า และพบว่ามีหญิงสาวอยู่ที่นี่ แต่ไม่มีหลักฐาน เลยจากไป กลับมาพบว่าเธอเต้นรำอยู่ริมทะเลสาบดูปกติมาก จึงตัดสินใจเชิญเธอไปที่สถานีเพื่อสอบสวน แต่การต่อต้านขององค์เธอทำให้ตำรวจเกิดความสงสัย เธอจึงตัดสินใจไปอย่างไม่เต็มใจ แล้วตอนนี้ปูอยู่ในทะเลสาบเห็นจึงรีบไปที่นั่นเพื่อช่วยเธอ ระหว่างทางที่ตำรวจผ่านมันก็มาได้ทันเวลาเพื่อหยุดรถได้สำเร็จ ปูไล่ตำรวจรีบทิ้งรถวิ่งหนี แต่ขาของคนก็วิ่งเร็วไม่เท่าก้ามของปูทั้ง8ก้าม ตำรวจไม่ทันได้จับ มันก็ได้ฆ่าผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตแล้ว จากนั้นปูก็ได้ช่วยหญิงสาวตัดกุญแจมือ ลงจากรถแล้วพาเธอกลับบ้าน เพื่อนร่วมงานมาถึงที่เพื่อสืบหาเหตุการณ์ดังกล่าวพวกเขาได้ติดต่อกองกำลังโดยตรงเพื่อจัดการกับปู แต่หญิงสาวออกหน้าปกป้องปู บอกว่ามันคือเพื่อนเธอ แน่นอน ตำรวจไม่เชื่อ เพราะคิดว่ามันจับเธอกลับมาได้ ปีเตอร์จึงเลือกเวลาที่เหมาะสมที่จะเข้าไปช่วยเธอ ตำรวจรีบยิงปืนใส่มันเปลือกของมันแข็งแต่ก็ไม่มีอะไรเกิด ได้แต่เฝ้ามองมันจมลงไปในทะเลสาบ ตำรวจได้ส่งกองกำลังทางเครื่องบินเพื่อต่อสู้มัน เธอได้ยินข่าวรู้สึกเสียใจมาก เธอได้เล่าเรื่องราวเธอกับปูในปีนั้นบอกปีเตอร์ เขาฟังแล้วสะเวียนมาก เลยเอาเปลือกปูที่เจอไปวางไว้ในทะเลสาบ หลังจากที่รอกองกำลังมาถึงทุกคนเห็นเปลือกปูที่ลอยอยู่ในทะเลสาบ ล้วนคิดว่าฆ่ามันได้ แต่จริงๆแล้วปูตัวยังมีชีวิตอยู่สุขสบายดี หญิงสาวและมันก็กอดกันอย่างอบอุ่น หนังเรื่องนี้ได้จบลงแล้ว ความคิดของเรื่องนี้ใหญ่มาก แต่เอฟเฟกต์มันเจ๋งมาก ดูเหมือนว่ามนุษย์จะต้องรักและปกป้องธรรมชาติไม่ให้สัตว์กินขนมทดลองทางเคมี มิฉะนั้นระวังจะกลายเป็นสัตว์ประหลาด ถ้าคุณมีปูตัวใหญ่อยู่ตรงหน้า คุณจะนึ่งหรืออบมันดีล่ะ